สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับสปอนเซอร์ร้าน Dota ทู Z4 Shop ผู้ให้บริการทุกอย่างเกี่ยวกับไอเทม Dota ทั้งแบบกล่องที่เรากำลังจะเปิดกัน แบบชิ้น แบบเซต แบบแยกชิ้น รวมถึงจำหน่าย Sticker Line ด้วย โดยในวันนี้อย่างที่บอกเราจะเปิดกล่องกัน กล่องลักษณะหน้าตาทำไมมันเหมือนกับหน้ากากล่ะ ผมไม่เข้าใจนะครับในการออกแบบดีไซน์กล่องตรงนี้ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรามาค่อยๆดูกันว่าในกล่องนี้มันมีเซตอะไรบ้างรวมถึงของ rare item ด้วย เริ่มจากเซตแรกเป็นเซตของอาบาดอน เซตนี้อ่า <laughs> มันกึ่งๆนะครับ เริ่มจากน้องม้าก่อน น้องม้ามันคือม้านิลมังกรใช่ไหมมีขี้ปลาที่ขา มีขี้ปลาที่หาง มีขี้ปลาที่ตรงส่วนของหู แล้วตรงปากมีเหมือนกับหนวดปลาหมึกแพบๆออกมา นี่ <laughs> ผมไม่เข้าใจคอนเซปต์อะมันคืออัศวินน้องปลาใช่ไหม แล้วอันนี้คือส่วนของโมเดลก็ดูเหมือนกับมีธีมลงตัวอยู่ในลักษณะหนึ่ง แต่พอไปดูในส่วนของตัวเกมตรงภาพ display นะครับ ที่จะเห็นเฉพาะในส่วนของหน้าของอาบาดอนใช่ไหม มันเป็นหน้ากากแล้วก็มีขี้ปลาสองข้าง มันทำให้ผมคิดถึงเกม Ragnarok Online เนี่ยในช่วงรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ แรกๆเวอร์ชัน patch แรก ๆ แล้วแบบอัศวินทุกคน คนที่เล่นเป็นนักดาบแล้วเปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินเนี่ย หลังจากนั้นปั๊บจะต้องไปฝึกเลเวลที่บาบิลันใช่ไหม ขึ้นเรือลงไปในเกาะลึกๆประมาณชั้นสี่ ลงชั้นห้าไม่ไหวแรกๆ เอาชั้นสี่ก่อน แล้วก็พกดาบคาตาน่าลมไปด้วย ใครรวยหน่อยก็พกดาบ claymore ลมอะไรประมาณอย่างนั้นไป แล้วก็ไปกด two hand quicken ใส่พวกม้าน้ำอะไรในนั้นใช่ไหมไม่ก็ลากมาเยอะๆแล้วโบเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ แล้วจะได้ไอเทมลักษณะแบบนี้มาเนี่ย ไอเทมลักษณะเหมือนกับหูปลามาใส่ ตอนนั้นคนที่เล่นอาชีพ Knight ทุกคนจะต้องใส่หูปลาทุกคนเลย เพราะว่ามันได้ชัวร์นะครับ มันได้ชัวร์จากการลงบาบิลัน แล้วมันต้องไปบาบิลัน เพราะมันไม่มีที่อื่นจะให้ฝึกเลเวล ตอนนั้นมันไม่มี glass ไม่มีอะไรอย่างนั้นให้ฝึกเนี่ย ผมดูเซตนี้แล้วคิดถึงอัศวินจาก Ragnarok Online นะครับ ทีนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดีบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันให้ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ แล้วในส่วนของอาวุธโอเค มันเป็นเหมือนกับจะเคียวก็ไม่เคียวจะขวานก็ไม่ขวานผสมผสมกัน แต่ว่าเจ้าอาบาดอนมันจะมีอาวุธหน้าตาลักษณะคล้ายๆแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมเป็นเคียวอันใหญ่ๆเลยด้วยซ้ำน่าจะเท่กว่า แต่อันนี้มันมี เอ๊ะบอกไม่ถูกเนี่ยผมว่าเคียวอันนั้นมันน่าจะเท่กว่านี้เนี่ยแต่อันนี้มันดูเข้าเซตกันนะครับแต่ความที่มันเข้าเซตก็จะทำให้มันโดนกลืนหาย มองไม่ค่อยเห็นจุดเด่นตามไปด้วย แต่แต่เซตนี้ไม่มีความดีงามอยู่ตรงชุดเกราะนะครับชุดเกราะมือ ชุดเกราะขา ชุดเกราะขา ชุดเกราะขาเท่มากๆผมชอบ แล้วก็ชุดเกราะตรงหัวไหล่นะครับอันนี้อันนี้ชอบนะมันมีผ้าพาดอยู่เล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นชุดเกราะเหนือสิ่งอื่นใดผ้าพาดตรงนี้ทำให้เกิดเป็นผ้าด้านหลังที่ปกติแล้วเซตต่างๆเนี่ยจะออกแนวเป็นเหมือนกับผ้าริ้วๆใช่ไหมขาดขาดริ้วๆบางอันก็เป็นผ้าผืนใหญ่ๆแบบใหญ่เกินใหญ่เวอร์อะไรอย่างเงี้ยดูแบบห่มๆไปหมดแต่นี้ยังคงคอนเซปต์คือเลี้ยวดิมันแบบแล้วมีผ้าเลี้ยว ริ้วๆเล็กๆตรงปลายๆใช่ไหมขาดเล็กๆนิดๆนิดหน่อยพอไม่ดูซอมซ่อมาก มีตัวหนังสือสะท้อนแสงตรงผ้าอยู่บ้าง เป็นธีมสีม่วง แต่ว่าไม่เต็มผืนนะครับ ไม่เต็มผืน มีแค่ซีกเดียวเท่านั้น ตอนไปอยู่ในตัวเกมมันเก๋มากๆ คือเวลาเรามองจากตัวละครมาแล้วเห็นในส่วนของด้านหลังเนี่ย ผ้าอันนี้คือผิวเนี่ยผิวแล้วก็สวยนะครับ ชอบเนี่ยแล้วผมชอบแท่งเหล็กแปลกๆ สามสี่ แท่งที่มันลอยๆอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ มันอธิบายไม่ได้ว่าคืออะไร แต่มันมันทำให้ดูมีมิติมากขึ้นน่ะ มันไม่ใช่แค่คนขี่ม้าธรรมดา เซตนี้ อืม ถามว่ามันมีเซตที่ดีกว่านี้ไหมในเวิร์กช็อป มันมีนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เอามาทำไมเอาเซตนี้มา แต่เซตนี้มันมาแล้ว ถือว่า ถ้าเทียบกับเซตที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้ เซตนี้ถือว่าแปลกใหม่ แล้วก็ถ้าให้เทียบเป๊ะๆกันแบบเซตต่อเซตแล้ว ถือว่าน่าจะอยู่อันดับประมาณอันดับที่สองที่สามของเซตที่มีอยู่ตอนนี้ ซึ่งถือว่ากำลังดีเลยสำหรับเจ้าอาบาดอน คือถ้าเอาเซตเทพไปเลย มันก็จะตีกันกับเซตที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ยังหาความแปลกใหม่ไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะฉะนั้น ไหนๆก็แปลกใหม่ไปแล้ว เอาให้แปลกไปเลย แต่ด้วยความแปลกใหม่ของมันก็ยังอยู่ในระดับต้นๆของเซตของอาบาดอนอยู่ดี เซตที่สองเป็นเซตของตัว support บ้าง เป็นเซตของ Shadow Shaman โดยเจ้าเซตนี้ถือว่าดีงามมากๆ มากๆจริงๆ มากๆ จนผิดคาดเลยนะครับ ผมเห็นเซตนี้ในเวิร์กช็อปนานมากแล้ว ไม่คิดจะกดโหวตด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่า เฮ้ งั้นงั้นแต่ แต่กลายเป็นว่าพอออกมาในตัวเกมแล้วกลับดีงาม ดีงามแบบจริงๆ เริ่มกันจากในส่วนของอาวุธก่อน อาวุธสองข้างไม่เหมือนกัน ปกติแล้วส่วนใหญ่เซตของเจ้านี่อาวุธสองข้างจะหน้าตาเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็เลยเฮ้เฉยๆน่ะใช่ไหมสองข้างถืออาวุธเหมือนกันแต่สองข้างนี้ไม่เหมือนกัน ทางขวามือเป็นเหมือนคาถาธรรมดา แน่นอนว่าอาวุธของเจ้าตัวนี้จะต้องมีแสงใช่ไหมก็เป็นคาถามีแสงธรรมดา แต่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ เก๋มากๆ เป็นเชิงเทียน ตอนนี้มันขยับตัวอยู่เลยดูลำบาก เวลาที่ไปอยู่ในส่วนของภาพไอเทมแล้วเนี่ย มันจะเป็นเชิงเทียน อันนี้มีเทียนอยู่ข้างบนด้วย แล้วก็สวยกว่าทางขวามือใช่ไหมอาวุธซ้ายมือสวยกว่าทางขวามือ อาวุธซ้ายมือกับขวามือหน้าตาไม่เหมือนกัน อันนี้มีผลมากเลย เพราะว่า สำหรับใครที่เล่นเจ้าตัวนี้มันจะมีอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ คือชิ้นนี้ใช่ไหมอาวุธชิ้นนี้คือไม้เท้าเสกแกะ ปกติแล้ว skill ของ Shadow Shaman จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นไก่ เป็นการสาปศัตรูให้กลายเป็นน้องไก่ใช่ไหมแต่ถ้าเราถืออาวุธนี้ มันจะเปลี่ยนศัตรูให้ศัตรูกลายเป็นน้องไก่แทนใช่ไหม มันมีสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันสามสิบ กว่าบาทกับเวอร์ชันอันนี้พันสี่ <laughs> เป็นสีทองทั้งอันใช่ไหมอันนี้อันนี้ สามสิบ กว่าบาทพอ อย่าถืออันนู้นเลยน่ากลัว ใช่ไหม มันจะเปลี่ยนทำให้ศัตรูเป็นน้องแกะแล้วน่ารักมากๆ เวลาศัตรูกลายเป็นน้องแกะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปเสกโรชานให้กลายเป็นน้องแกะนะครับ เราจะได้น้องแกะตัวขนาดมหึมา อันนี้คืออาวุธที่เก๋มากๆของ Shadow Shaman แล้วมีอยู่แค่ชิ้นเดียว มันไม่ผสมอยู่กับเซตอะไรทั้งสิ้น เป็นอาวุธแยกต่างหาก ทีนี้คิดภาพถ้าเกิดว่าเราไปใส่คู่กันกับเซตที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องถอดอาวุธที่อยู่ด้านขวามือออก ใช่ไหมและอาวุธที่อยู่ด้านขวามือมันเป็นอาวุธธรรมดาธรรมดาน่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ส่งผลอะไรกับเซตเลย และอาวุธที่อยู่ด้านซ้ายมือที่เป็นเชิงเทียนเท่ๆก็ยังอยู่ ด้านขวามือก็จะถือคทาน้องแกะ ก็จะเป๊ะน่ะ คิดว่าผมไหม มันจะเป๊ะมากเลยนะครับ มันเป็นเซตที่ออกแบบมาโดยรองรับกับไอเทมที่มีอยู่แล้วในตลาดด้วย ทีนี้เหนือสิ่งอื่นใดตัวเซตของมันเองก็เท่มากๆ ผมชอบผ้าคลุมด้านหลังมากๆเลยนะครับ มันดู ลกๆเลอะเทอะตามสไตล์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยพกเป็นบ้าหอบฟาง พกนู่นพกนี่ห้อยนั่นห้อยนี่ขวดนมขวดน้ำบ้าบอคอแตกอะไรเต็มไปหมดใช่ไหม แต่ที่เก๋ก็คือปกติแล้วเจ้า Shadow Shaman มันจะเหมือนกับ ใบหน้าดามเฝือกอยู่ถูกไหมที่ผมเคยบ่นไปนะครับ ใบหน้ามันจะดามเฝือก อึ๊บ ใช่ไหมเอาไม้สองข้างมาดามเฝือก มีน้องๆบอกผมว่ามันเป็นเรื่องราวชีวิตของมันอยู่แล้ว คือหน้ามันหักจริง ๆ แล้วก็ ตอกแผ่นไม้มาประกบขมับเอาไว้เพื่อดามเฝือก ทีนี้พอดามแบบนี้ปั๊บเนี่ยดูอย่างนี้ไม่สวยใส่หน้ากากไปเลยก็จะกลายเป็นอีกธีมหนึ่งไป แต่พอเป็นในส่วนของไอเทมเซตนี้แล้วเนี่ย มันยังมีในส่วนของผ้าพันที่อยู่ตรงจมูก แล้วก็ตรงคางเหลืออยู่ มันก็จะยังไม่เปลี่ยนหน้าตาของตัวละครมากเกินไปนะครับ แต่ว่าเอาในส่วนของเจ้าไม้ดามหัวออก ให้กลายเป็น hood แทน แล้วมันไม่ใช่ hood กินเกลียน กินเกลียน เกลี้ยงเกลี้ยงธรรมดา <laughs> มันเป็น hood ที่มีเขาโผล่ออกมาด้วยเนี่ยมันเลยกลายเป็นเท่นะครับ แล้วมันเป็นลงตัวแล้วโดยที่ไม่ทำลายธีมเริ่มต้นของเจ้าตัวนี้ คือปกติผมจะชอบเจ้าตัวนี้ในเซตที่ใส่หน้ากากเปลี่ยนธีมไปเลย อย่าให้เป็นหน้าตาเหมือนเดิม เพราะหน้าตามันปัญญาอ่อน มันมีไม้คาดหน้าอยู่ แต่คราวนี้ไม่ต้องมีหน้ากากก็ได้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนธีมเป็นแบบอย่างนี้แทน คือยังคงคอนเซปต์ของตัวละครอยู่ ยังมีผ้าพันแผลที่ตัวอยู่ แต่ว่าผ้าพันแผลกับผ้าคลุมข้างล่างที่ใส่อยู่ตรงกระโปรงเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกัน สีธีมนี้เข้ากันไป แล้วตอนที่ไปอยู่ในตัวเกมนะครับ แสงจากอาวุธเนี่ยมันจะเป๊ะมากๆ แล้วภาพ display ในส่วนของหน้าเนี่ยก็สวย แล้วตัวละครตัวเล็กๆที่วิ่งอยู่ในตัวเกม พอมีเขาอยู่บนหัวแล้ว มันกลับน่ารักเนี่ย มันอาจจะฟังดูแปลกแต่มันน่ารักจริงๆนะครับ คือหน้าตามันอาจจะดูแป้งแบ๊วๆหน่อย แต่ว่าพออยู่ในตัวเกมเดินตัวเล็กๆแล้วเนี่ย มีเขาแล้วน่ารัก แล้วมีอะไรห้อยๆที่ขาข้างหลังตรงนี้ด้วย มันก็จะเดินลากไปลากมาเหมือนกระโปรงยาวๆเนี่ย กลายเป็นว่าเป็นเซตที่ผมชอบกว่าเซตเจ้าน้องอีกาที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ด้วยซ้ำอ่าแล้วก็สุดท้ายสำหรับเจ้าเซตนี้มันจะมีในส่วนของวอร์ดด้วย ที่เป็นท่า ultimate ของเราใช่ไหมครับ แยกต่างหากออกมา อันนี้ไปไกลเลย อันนี้ อธิบายไม่ถูก มันเป็นงูใช่ไหม ลักษณะมีแม่เบี้ย มันมีปีกด้วยเนาะ <laughs> แต่หน้าตามันแปลกๆนะ แล้วก็มีเขาโค้งๆเป็นลอนๆเหมือนกับเขาของเราเองตรงนี้ด้วย อย่าอธิบายใดๆว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่มันเป็น วอร์ด งูที่ทำออกมาให้เข้ากับธีมของเซตนี้เท่านั้นเอง เซตที่สามเป็นเซตของ Dazzle บอกได้คำเดียวว่าไอ้ผีบ้า เซตที่สี่คือเซตของ Spectre <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมต้องกลับไปอธิบายใช่ไหม คือ อ๋อ Dazzle เป็นตัวละครตัว support แบบ support จ๋าจริงๆที่ผมชอบมากๆนะครับแต่น้องๆไม่ค่อยมีคน request กันมาผมก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ cast เป็นเรื่องเป็นราวแต่ แต่เซตนี้มัน fail เนี่ย fail มากๆเลยนะครับอาวุธคืออะไรผมไม่เข้าใจมันมาในธีมที่เป็นไม้ใช่ไหมอาวุธมันเป็นไม้มันเป็นกิ่งไม้ปลอกแขนก็เป็นกิ่งไม้แล้วก็มีเหมือนไม้จริงๆเลยมีกิ่งไม้โผล่มามีใบโผล่ด้วยอาวุธก็ลักษณะเดียวกัน มันเป็นอาวุธของนักบวช สักอย่างใช่ไหม Dazzle เราใช้อาวุธ เป็นเหมือนคาถาในการโจมตีด้วยพลังไม่ได้อาวุธไปสับใครแล้วทำไมอาวุธที่เป็นไม้ถึง มีขวานออกมาด้วยเฮ้ไม่เข้าใจนะเราไม่ได้เอาขวานไปจามใครซะหน่อยแล้วเราเป็นเหมือนนักบวชเนี่ยใช่ไหมแล้วเน่ แล้วแย่ที่สุดคือในส่วนของทรงผมที่อยู่ด้านบนนะครับ มันคืออะไรอะ ทำไมมันเป็นมัดๆแบบนี้ มัน เหมือนคุณป้าข้างบ้านน่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะไอ้คืออันนี้อย่างนี้เดี๋ยวดูให้ดูวันนี้ดีกว่าโอเคผมมีเซตของ Dazzle อยู่แล้วสองเซตสองเซตเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เคยได้ cast เลยเพราะไม่มีใครขอมาเซตนี้เป็นเซตที่ดีงามที่สุด มันไม่มีทรงผมมันใส่หน้ากากเป็นเหมือนกับหัวกะโหลกมากั้นซะเรียบร้อยจบจบเรื่องทุกอย่างแล้วก็เป็นแผงข้างหลังเป็นเหมือนแบบ คนป่านิดนึงก็จะเข้ากับธีมใช่ไหมมันจะวูดูวูดูนิดนึงแล้วอาวุธมันเก๋มากๆในภาพโมเดลนะครับมันเป็นตะข่ายจับความฝันใช่ไหมของพวกมายาอะไรประมาณอย่างนั้นนี่คือเซตที่ผมชอบมากๆเลยแล้วก็อีกเซตหนึ่ง อ่าอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะอีกเซตหนึ่งน่าจะเป็นอันอันนี้หรือเปล่า อันนี้เซตนี้มันจะไม่มีในส่วนของหน้ากากบนหัวแล้วนะครับแล้วก็อาวุธเป็นอันนี้โอเค โอเคเป็นแบบนี้หัวจะโล้นๆนะครับแล้วก็มีข้างหลังตรงนี้ มันอาจจะดูแปลกๆในช่วงแรกว่าไอ้ข้างหลังตรงนี้คืออะไร ใช่ไหมผมใส่ถูกอันหรือเปล่า โอเคใส่ถูกอัน มันดูแปลกๆมันเป็นมวยผมหรือว่ายังไงมันไม่ใช่ผมเนี่ยเพราะว่าผมหัวมันทะลุออกมาแล้วนะครับมันเป็นเหมือนกับแผงคอของเสื้อแล้วก็ยาวลงไปด้านหลัง เข้ากับธีมเมื่อกี้นี้เหมือนเดิมตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นขนสีขาวๆแทนข้อดีก็คือเซตนี้เวลาไปอยู่ในตัวเกมตอนที่เดินอยู่ตัวเล็กๆนะครับมันจะดูเก๋มากๆมันจะเป็นขนขาวๆเห็นได้ชัดแล้วก็ดูตัดตัวละครที่มีแต่สีม่วงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเซตนี้ยังคงธีมสีม่วงทั้งตัวแต่ว่ามันสวยตรงที่ว่ามันมีแผงอันนี้ขึ้นมาทำให้ตัวละครมีเหลี่ยมมุมเท่านั้นเองทีนี้มันแล้วแต่เราชอบเลยว่าอยากจะได้ตัวละครสีม่วงเหมือนเดิมหรือว่ามีตัดขาวออกมาใหญ่ๆอันนี้คือสองเซตที่ผมมีอยู่แล้วก็ชอบทั้งสองเซตนะครับเซตที่ดีงามที่สุดของ Dazzle คือเซตนี้ แต่ราคาในเว็บตอนนี้มันอยู่ที่สามร้อยสิบสองเนี่ยมันเกินงบของผมนะครับในแง่ของตัวละครที่ไม่ค่อยได้ cast อันนี้คือเซตที่ดีงามที่สุดโอเคมันงงตรงที่ว่าทำไมอาวุธเป็นเคียว ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เอาไปฟาดใครแต่ใครจะไปสนเมื่อมันออกมาแล้วมันเก๋เนี่ยมันรวมกันแล้วเก๋นะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันรวมกันแล้วเก๋ดูไม่ลิเกแล้ว ไม่รู้สิอันนี้คือเซตที่แพงที่สุดด้วยแล้วก็ดีที่สุดด้วยของ Dazzle นะครับแต่ เฮ้ <laughs> <laughs> อันนี้คืออะไร <laughs> ผมไม่เข้าใจ อ๋อ ช่างมันเถอะ พอพอพอ มันคือไอ้ผีบ้า เซตสุดท้าย เซตที่สี่ ที่ได้ชัวร์ๆของกล่องนี้ก็คือเซตของ Spectre อันนี้ผมเคยพูดถึงไปแล้วนิดนึง ใช่ไหม พูดแบบพาดพิงไปถึงตอนที่ผม cast เจ้าตัวนี้เมื่อ ปลายปีที่แล้ว เจ้าตัวนี้ ตอนอยู่ในเวิร์กช็อปเนี่ยสร้างความฮือฮามากว่าจะขึ้นเต็งหนึ่งเป็นว่าที่เซตของ Spectre ที่ดีที่สุดถ้ามันออกมาในเกม พอมันออกมาในเกมแล้ว โอเค ด้วยภาพโมเดลตอนนี้แล้วเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันเป็นชุดที่เท่ที่สุด ใช่ไหม เปลี่ยน Spectre เอาหน้ากากมาใส่ที่หัว บอกลากันทีหน้าตาเหมือนจอมมารบู จบไม่มีเหลือเลย ใส่หน้ากากแล้วหน้ากากเป็นแสงวิ้งวิ้งที่ตรงตาด้วยเนี่ย ดูเก๋มากๆ ไม่เป็นหน้ากากแบบแบนๆ ชุดเกราะสองข้าง เจ๋งเป้ง คือก่อนหน้านี้ Spectre จะชุดเกราะเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเอง คิดภาพออกไหม ร่างกายตัวเองออกมาเป็นหนาม เป็นแผ่นๆ เป็นแหลมๆ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือไม่ใช่ชุดเกราะคือชุดเกราะเลย สวมชุดเกราะลงไปในเงาสีม่วงๆ อันนี้คือลักษณะธีมของมัน ส่วนของกระโปรงเองก็เหมือนกัน มีหัวเข็มขัดชัดเจน มีกระโปรงชัดเจนว่าเป็นผ้า มีหัวเข็มขัดเป็นเหล็กชัดเจน อันนี้คือสวมชุดเกราะลงไปในแสงออร่าสีม่วงๆจริงๆ อาวุธเป๊ะ ทุกอย่างเป๊ะหมด แต่ว่ามันไม่ข้ามขอบเขตของ Spectre เนี่ย เซตของ Spectre มีจุดบอดอยู่ตรงที่ว่าพอไปอยู่ในเกมแล้ว ด้วยออร่าของมันแล้วเนี่ยทำให้ตัวละครกลายเป็นก้อนอะไรไม่รู้สีม่วงๆ คิดภาพออกใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้ว โอเค ภาพ display มันอาจจะเปลี่ยนไปในทุกเซต ทุกเซตภาพ display จะไม่เหมือนกันหมดเลย เท่ทุกอัน แต่พออยู่ในเกมเป็นก้อนสีม่วงๆก็คือจบ แล้วเจ้าเซตนี้พอไปอยู่ในตัวเกม มันยังไม่พ้นโซนนั้นนะครับ มันยังเป็นก้อนสีม่วงๆอยู่นะ อาจจะมีในส่วนของชุดเกราะมาบ้าง แต่ชุดเกราะมันดันเป็นธีมสีม่วงๆด้วย ถ้าชุดเกราะออกมาเป็นธีมแบบ บอลเซนอะสีเงินเงินไปเลย มันอาจจะดูเก๋มากๆ เพราะว่าจะกลายเป็นชุดเกราะสีขาวๆ เงินเงินสะท้อนแสงวิ่งๆ แล้วก็ด้านหน้าเป็นสีขาวหมด ส่วนด้านหลังมีเงาสีม่วงออกมา คิดภาพออกไหมใช่ไหม แต่ทีนี้มันดันทำธีมออกมาเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า มันสวยทั้งในแง่ของภาพ display ตรง ในตัวเกมตรงเมนู แล้วก็สวยทั้งภาพโมเดลในตอนนี้ แต่พอตัวเล็กๆที่เดินหลุนๆหลุนๆอยู่ในตัวเกมจริงๆแล้วเนี่ย มันกลับไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะทีนี้ในส่วนของเจ้าตัวนี้เอง ผมยังชอบเซตนี้ที่สุดอยู่ดีนะครับ อันนี้คือเซตที่ดีที่สุดของ Spectre ในความคิดผม ทั้งๆที่ผมเคยคิดว่าเซตที่อยู่ในกล่องจะดีกว่า แต่กลายเป็นว่าเซตนี้ดีกว่า คือมันมีธีมลักษณะไม่ใช่นักรบที่ยังติดตัวม่วงๆทั้งก้อนอยู่ แต่เป็นธีมเหมือนวูดูวูดูใช่ไหม ผมไม่เข้าใจในส่วนของอาวุธนิดนึงเท่านั้นเอง แต่คือไปอยู่ในตัวเกมปั๊บภาพ display เท่ ภาพโมเดลตรงนี้ผมก็ว่าเท่ดีนะ แล้วตอนที่เดินตัวหลุนๆเล็กๆเนี่ย เจ้าปีก เจ้าแง่งต่างๆที่เราเห็นมันแพรมๆออกมาตรงนี้นะครับ มันจะทะลุออกมานอกออร่าสีม่วงๆ แล้วมันจะเห็นความแตกต่างชัดมากๆ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราต้องการใส่ไอเทมให้กับตัวละครใช่ไหม เราต้องการความแตกต่างเวลาเราอยู่ในเกม แล้วชุดนี้จะเห็นความแตกต่างมากที่สุด แล้วก็เท่ที่สุดด้วยในความแตกต่างที่ว่ามันมีแง่งๆออกมาแบบวูดูวูดูนะครับ แล้วก็เป๊ะมากๆเลย แต่อาวุธอย่างที่บอกเหมือนกับ เอาฝาบ้านมาถือมันใหญ่ <laughs> เข้าใจว่าเขาพยายามจะสร้างความแตกต่างให้กับอาวุธให้เห็นชัดๆด้วย ด้วยการที่ทำให้มันยาวกว่าตัวของ Spectre เองทำให้มันหลุดจากออร่าออกมาเห็นชัดๆ แต่มันดูใหญ่มากๆจริงๆนะครับ แล้ว นี่ไม่รู้ดิ มันใหญ่เนี่ย คืออาวุธของ Spectre ควรจะ แบบ พอดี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 มือนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อาวุธของ Spectre จะลักษณะเหมือนกับอาวุธของ Phantom Assassin คิดภาพออกไหมมันมันอันนี้ก็เป้งไป มันควรจะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันควรจะพอดีพอดีมือมันจะเป็นแบบ twin blade พอดีพอดีมือนะครับ แต่เจ้าเซตอันนี้มัน มัน มันมันใหญ่มากเกินไป แต่ส่วนอื่นดีหมดยกเว้นอาวุธ อย่างที่บอกเซตนี้ดีงามสุด แต่ในส่วนของอาวุธก็ต้องชิ้นนี้ ใช่ไหมเล็กตามสไตล์ แล้วส่วนของใบมีดเป็นลำแสง อันนี้นี่คือเป๊ะแล้วตัดกับทุกอย่างของ Spectre เลยนะครับ เห็นชัดมากๆตอนที่อยู่ในเกม แล้วก็สวยมากๆ และแน่นอนแพงมากๆด้วย <laughs> โอเคเราอย่าเพิ่งไปดูในส่วนของเซตที่เราจะไม่มี เราไปดูในส่วนของเซตที่เรา มีโอกาสที่จะได้รับก็คือในส่วนของเซตสี่เซตนี้ ผมซื้อมา สี่ กล่องพอดี ก็เท่ากับว่าผมจะได้เซตละอัน มันจะไม่เปิดซ้ำกันออกมา ทีนี้เราไปดูในส่วนของ Rare Item กัน Rare Item เป็นเซตของ Queen น้องควอป Queen of Pain อืม เซตนี้มันติดงิงๆนิดนึงนะครับ ในภาพโมเดลมันดูเท่แน่นอน แต่จะมีเสียงบางคนบอกว่า ผมดูวิดีโอเปิดกล่องของฝรั่งเขาบอกว่า มันติดตรงที่ว่าทำไมชุดเกราะมันถึงได้ดำปิดปีอย่างนี้ล่ะ มันดูเหมือนกลืนไปหมด กลืนไปหมดเลย มันดำเข้มโทนไปหมดเลย ผมว่ามันทะมัดทะแมงดีนะชอบนะครับ ชอบความทะมัดทะแมงของเซตนี้ ในภาพโมเดลเราจะเห็นชุดเกราะชัด แล้วมันดูทะมัดทะแมงมากๆ โอเค เข้าใจว่าเวลาเราไปอยู่ในตัวเกม ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้ทำให้ตัวควีนเนี่ยลักษณะกลายเป็นก้อนดำๆเฉยๆใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าพอไปอยู่ในตัวเกมจริงมันจะมีในส่วนของปีกช่วยใช่ไหมแล้วความเก๋ของเซตนี้ก็คือด้านหน้ามันอาจจะดำๆเพื่อให้ภาพโมเดลมันเท่ แต่พออยู่ในตัวเกมเดินหลุนๆตัวเล็กๆเนี่ยข้างหลังมันไม่มีชุดเกราะเลยนะครับ โล่งหมดเป็นตัวสีฟ้าๆแล้วก็ทำให้ปีกที่เป็นสีดำแดงออกมาเนี่ยมันเด่น และแน่นอนอย่างที่เราเห็นกันคือปีกมันสวย ปีกมันสวยมากๆ คือผมไม่ชอบปีกที่เวอร์ๆอะไรเงี้ย มันมีปีกที่แถมมากับสมุด การแข่งขันของเอเชียใช่ไหมครับ ที่เป็นเหมือนกับปีกเป็นขนนก แล้วก็มีไฟแดงๆพึบๆที่ขนนก แฮมันดูสวยตอนภาพโมเดล แต่ไปอยู่ในเกมแล้วมันดูมันดูหลุด มันดูลอยออกมาจากตัวละครอ่ะ มันดูไม่เหมือนกับนี่คือปีกของผู้หญิงคนนี้จริงๆ มันดู ไม่ได้เข้ากับธีมของอะไรเลย ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ตามนะครับ มันดูปีกสวยของมันคนเดียวไม่ยุ่งกับใคร ผู้หญิงที่เป็นตัวละครก็สวยของมันคนเดียวไม่ยุ่งกับใคร พอเอามาชนกันมันก็เลยต่างคนต่างสวยไม่ยุ่งกับใคร มันเอะแต่อันนี้ไม่ใช่เนี่ยปีกนี้คือ สวยนะครับ สวย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ด้านหน้าโมเดลสวย ด้านหลังไปอยู่ในเกมสวย ติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง คือในส่วนของใบหน้า ใบหน้านี่เป็นใบหน้าแรกด้วยซ้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของใบหน้าจริงๆของน้องควอปคือปกติที่ผ่านมามันจะแก้ไขเฉพาะในส่วนของเส้นผมใช่ไหมเปลี่ยนทรงผมอาจจะมีฮูดมาบ้าง อาจจะมีผ้าปิดปากมาบ้าง แต่คราวนี้มันเปลี่ยนใบหน้าจริงๆเลยนะครับ ให้เอ๊เหมือนเป็นปีศาจเข้าสิงหรือว่ายังไงล่ะ ใช่ไหม เขามันไปโผล่อยู่ในหน้าเลยนะครับ เขา ออกมาจากกระพุ้งแก้ม เขาที่อยู่บนหน้าผากก็กินหน้าผากหายไปเลย เหมือนกับเปลี่ยนน้องคอปให้ไปอยู่ในเกม StarCraft ใช่ไหม เหมือนชื่ออะไรนางเอก StarCraft ผมเคยดูแต่ไม่เคยเล่น StarCraft เอาภาคสองนะ StarCraft ชื่ออะไรคาริแกนหรือเปล่าไม่แน่ใจใครรู้บอกทีคาริแกนหรือเปล่าที่ที่เป็น sniper หน่วย Ghost หรือเปล่า แล้วก็โดน เอเลี่ยน Zerg จับไป แล้วก็โดนเปลี่ยนให้กลายเป็นเอเลี่ยนผู้หญิงตัวใหญ่ๆใช่ไหมเออลักษณะแบบนั้นใช่ไหม ลักษณะของน้องคอปในเซตนี้ มันให้ moment แบบนั้นนะครับ ทีนี้ปัญหาคือพอไปอยู่ในตัวเกมมันจะเป็นภาพเมนูที่น้องคอปหน้าตาโดนเหมือนเหมือนคนหยิกแก้มน่ะเหมือนคนหยิกแก้มน้องคอปสองข้าง <laughs> แล้วดึงออกไปเป็นเขาเนี่ย มันก็เลยจะแปลกๆเนี่ยอืมอย่าเข้าใจผิดผมชอบแคลิแกนตกลงมันชื่อแคลิแกนใช่ไหมตกลงเธอชื่อแคลิแกนใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันผมชอบนะครับผมชอบเวอร์ชันที่เธอเปลี่ยนไปเป็นเอเลี่ยนนะแต่ เอ๊ไม่รู้สิ เซตนี้ผมติดใจในส่วนของภาพอ่า display ตรงแถบเมนูด้านล่างเท่านั้นเองนะครับว่าพอไปอยู่ในตัวเกมแล้วมันเห็นภาพ display หน้าชัดๆใหญ่ๆแล้วเนี่ย มัน มันรับไม่ค่อยได้หรือว่ารู้สึกทำแหม่งทำแหม่งกับน้องคอปที่หน้าตาเป็นแบบนี้ไปนะครับ อืมถ้าถ้าจะให้เหมาะนะควรจะเปลี่ยนแบบ ท่ายืนไปด้วยเอา gem อะไรก็ได้มาใส่ในส่วนของหัวไปเลยนะครับให้เปลี่ยนท่ายืนโอเคน้องคอปมันจะมีท่ายืนที่เปลี่ยนไปใช่ไหมเวลาใส่ gem มันจะเป็นแบบยืนแบบก้มหน้านิดนึงแล้วควงมีดอะไรก็ตาม gem ลักษณะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกับ อ่า โอเคโอเค เหมือนกับอย่างนี้นี่คือ gem ที่ผมหมายถึง อ่าฮึบ โอเคอันนี้คือ คือ Crystal Maiden นี่คือท่ายืนเฉยๆปกติแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ อ่าส่วนผมที่มี gem อยู่ข้างในเข้าไป โอเคท่ายืนเปลี่ยนใช่ไหมครับอันนี้คือผลของท่าอ่า gem ที่ใส่แล้วเปลี่ยนท่ายืนมีในส่วนของอ่าตัวนี้ ซี เอ็ม มีในส่วนของ Dragon Knight ที่จะเป็นในส่วนของโล่หรืออะไรก็ตามแต่น้องคอปเองก็มีน้องคอปผมไม่แน่ใจว่า gem มันใส่ในอะไรก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกับ ซี เอ็ม แต่ถ้ายืนมันจะเป็นแบบยืนควงมีดเล่นใช่ไหมแต่เซตนี้ผมว่ามันควรจะมีท่ายืนของมันเองคือเปลี่ยนให้น้องคอปแบบ เหมือนสติน้อยลงอะ่ะคือเหมือนถ้าโดนปีศาจเข้าสิงแบบนี้แล้วก็ควรจะแบบยืนงงๆแบบน้ำลายไหลยืดๆ <laughs> เหมือนแบบ ปีศาจครอบงำอ่ะใช่ไหมไม่ควรจะยืนแบบนิ่งๆแบบนี้นะครับแบบนั้นมันเลยจะกลายเป็นเหมาะกว่าว่าแบบเออน้องคอปคืออยู่ในโหมดนั้นแล้วนะน้องคอปเป็นปีศาจไปแล้วนะคุยด้วยไม่รู้เรื่องแล้วนะมันมันจะเข้ากับหน้ากากอันนี้ทันทีเลยนะครับ มันมันทำได้นะเหมือนกับเขาเรียกว่าไงล่ะอ่านี่นี่นี่เหมือนกับดอเรนเจอร์ ใช่ไหมอันนี้คือดอเรนเจอร์ธรรมดาอันนี้คือดอเรนเจอร์ที่ใส่หน้ากากที่ทำให้เหมือนกับอยู่ในตัวเกมเป็นหน้ากากที่ทำให้เราคลุ้มคลั่งและยิงได้รัวใช่ไหม เฮ้ใช่ไหม <laughs> ถ้ายืนมันจะเปลี่ยนไปคุยด้วยไม่รู้เรื่องแล้วงิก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 อยากยิงใครสักคนใช่ไหมมันควรจะเป็นแบบนั้นแล้วชุดนี้ผมว่ามันน่าจะทำแบบนั้นนะครับเพื่อให้สมกับที่เป็นของ rare item ด้วยแล้วก็ ให้ให้เข้ากับใบหน้าด้วยโอเคบ่นเยอะแล้วเปิดกล่องกันดีกว่า นิดนึงก่อนเปิดเราจะมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเกม Dark Souls ในตามสไตล์ของเรานะครับวันนี้เราจะมาขอพรจาก เรียกว่าอะไรล่ะเทวรูปรูปปั้นซากปรักหักพังของโซแลนะครับอึ๊บ ขอให้ได้ rare item ด้วยเถิด เปิดกล่อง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  ฮะ หวังตั้งแต่กล่องแรกมันดูเร็วเกินไปใช่ไหมโอเคโอเคไม่เป็นไร Specter มาแล้วอ่า โอ้ทำไมล่ะ นานๆเปิดที <laughs> เอฟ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 เอ๊ะไอผีบ้า จงลืมความเศร้าใจอย่างรวดเร็วเปิดกล่องต่อไป หอยอ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ค่อยได้ผลน่ะผมว่าเราลองของใหม่กันบ้างเปลี่ยนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น สิ่งที่ไม่ควรลบหลู่ดูบ้างวันนี้เราจะมาขอพรกับเจ้า Undead ตัวนี้กันแทนนะครับและอยู่ใน Undead Crypt ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ห้ามแสงสว่างเข้าถึงแต่เจ้า Undead ตัวนี้จะถือคบเพลิงนะครับ ทุกคนคงจะเจอหน้ามันแล้วฆ่ามันทันทีใช่ไหม <laughs> ว้าว โอเคตายแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็น ไอ้มันมีหลายตัวแล้วสิ เจ้าตัวนี้จะไม่โจมตีเรานะครับ แล้วทันทีที่มันเห็นเราปั๊บมันจะเดินไล่ตามเรา น่ากลัวมากเจอครั้งแรกผมนึกว่าเกมผีแล้วดูมันมองดิโอ้ย อ๋อมันก็เดินเข้ามาหาผมแล้วใช่ไหม เฮ้เฮ้ <laughs> โอเคขอพรขอให้ได้ rare item ด้วยนะครับไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ครับ โอกาสจุดตายแล้วน่ะ <laughs> ถ้ามาได้อันสุดท้ายมันทำไมต้องดราม่าขนาดนั้นด้วยไม่อยากได้ความเปิดกล่องที่มันเจ้มก้นเจ้มจนขนาดนั้นโอเค มันได้อาบาดอนชัวร์ๆอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการควีนด้วยน่ะน้องควับเราต้องการน้องควับ น้องควับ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  อืม จะว่ายังไงดี มันไม่ใช่เรื่องแบบบุญมีกำบังอะไรเงี้ย ไม่ใช่หรอก <laughs> คงจะบาปหนานั่นแหละ <laughs> ได้เท่านี้เนี่ยแหละครับ โอเค แล้วอ่า โอเค มันเป็นตัวที่ น้องๆ ไม่ค่อย request กันมาเจ้าพวกนี้เนี่ย น้องๆจะ request อาบาดอนมานะครับ แต่ว่า จะ request ในลักษณะที่ว่าจะให้เล่นเป็นแบบ carry ใช่ไหม ก็ อืม ไม่เคยทำ <laughs> เพราะฉะนั้น สักวันแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นเจ้าตัวนี้ในแบบ carry ค่อย ค่อย ค่อยใส่เซตนี้เล่นกันเนาะ ส่วนตัวอื่นๆ Spectre เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ผมเพิ่ง cast เจ้า อ่า Shadow Shaman ไปเมื่อ ต้นเดือน อ่ะ ต้นปีใช่ไหม ยังไม่เคย Dazzle แต่ว่า Dazzle เซตนี้ ฮิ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  Spectre ล่ะ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวน้องๆ request กันมาแล้วกัน แล้วผมจะจัดเรียงลำดับอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม เปิดกล่องไม่เคยได้ rare item เสียไต